ลอง ตั้งผมเลยเนาะ
เห็นเหรอคะ
มันจะตำมันกล้อง ตั้งกล้อง มันแตกเลย นั่ง นั่ง นั่งเทียมได้ไป เออ
ไปครับ
เออ ที่สองฮะ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ
นะครับ
มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ บาดนี้ มื้อนี้อาหารเมนูก็คือปลา ปลา ปลา
แม่น กินปลาแล้วความคิดดีด้วยเว้ย
สมองดี สมองใส
แม่น ย่างตามต่อเลย
เอาตำแจ่วซะก่อน อันแรก
แม่น
เอาผักหายายเลย เอาผัก เดี๋ยวก็หัว
นั่นล่ะ
อาหารโปรดเลยพี่น้อง ปิ้งปลา
แม่น
มื้อเช้านี่พ่อเขาเจ้าเอาปลาธรรมชาติมาขายอยู่ ใส่หม้อมาสร้างคนไว้อยู่ จะได้มาเจ้ามาขายผมไม่ได้หรอ ปลาเขาแล้ว ต้องไปซื้อคนเขามาขายราคา
โอ้
เพิ่นไปขายราคานะ
ต้องให้อ้วน
ผมไม่สร้างคนไว้ว่ามาผมเนี่ย แต่ก่อนนะครับ นี่คือบักแข้งขมเลยพี่น้องเด้อ
น้ำปลาบ่
ใส่อันอ่อมหนูนี่สุดยอด
เริ่มใส่น้ำปลา
ใส่เลยเนาะ ไม่ใช่เลย
ครับ
เจริญอาหาร เจริญอาหารพี่น้อง
บ่มี เฮาหาแล้ว น้ำปลาตัวบ่เอาขึ้นเทิงหมาคาบไปเบิดเลย หมาเขาอีลิ้นมันหิว แต่ขนาดหม้อแกงยังคาบไป
เนี่ยมันมุมปากมุมน้ำหมา
มันแล้วมันหมุนยันมันบ่เข้าตู้
เลี้ยงหมาก็ต้องเลี้ยงมันมุมหมา
หมาห้องมันบ่เป็นหมา
ผักนี่ได้กินบ่พี่น้อง เฮียนข่อยเขาบ่ได้มา
เดี๋ยวมันเฮ็ดหยังสิซิมซะอยู่ นี่นะมันคน
ว่าเอาพริกมากัดก่อน บ่เผ็ดป่ะ
บ่
ส้มปลา ส้มปลา ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ว่าบ่ได้กินบักพริก โอ้โห เดี๋ยวให้กระเป๋าอีกแล้ว กระเป๋าโทรศัพท์นะ
หนักเบิดเนาะ
โทรศัพท์ก็ชาร์จแบตอยู่ตลอด นี่ส้มปลา
แม่นครับ
ครับ ซื้อเพิ่นถามมาหลายเนาะว่าแขนเพิ่นเซาไป ยังบ่เซาเลยพี่น้อง มันจ่งนั่นล่ะ มันเป็นแขนจ่งเลย รถมอเตอร์ไซค์ทับ รถเมล์ทับ
แขนเซาเลยมันเป็น
บ่เซาง่ายดอก เจ็บ เจ็บทั้งใน
โอ้ ซ้ำ
ถ้าใครเนี่ยปั่นคอแล้ว
บ่ได้อันเซาง่ายเด้อ แต่ตีนมันยังบ่เซาง่าย
มันสิคดไปเลยนะ แขนคดไปเลย
แขนจ่องเลย
ไก่สิมันก็น้องปลา
มันสิไก่แล้ว
อืม
เนี่ยจับมันสิตรงจังเลย แขนคดเลย บ่ตรง คือเขาที่มันตรงตรง สร้างหัวกับพี่น้อง
เออ เซาเนาะ
มันบ่แม่นของเฮาในร่างหรอก มันให้กับเขาให้สิ
แม่ ผู้ใดสิดีสิเด่นก็อย่า มันบ่แม่นสิทธิ์ของตัวเองจักอย่างเลย
จังไงเขาไปเผาไฟสิหมด
อันนั้นมันก็มรณภาพคือกัน
มันบ่ได้คำป้าหรอกคนเนาะ
แม่น
อย่าไปซิ่งดีซิ่งเด่นกันก็แล้วกัน เพราะหยัง
อยู่ไผ
ซุมื้อนี้หั่น
อยู่ไผอยู่มันก็แล้ว
ซุมื้อนี้หั่นอยู่ในความอธรรม ธรรมะธรรม
อยู่ไผอยู่มัน หากินไผกินมันพี่น้อง ลองกันเด้อ
สมองไผสมองมัน
หากินไผกินมันมากันได้
หากินไผกินมันหั่นแหละ
ก็จบล่ะ เฮาครอบครัวเฮาหากินเฮาเสีย ก็ขอขอบคุณ FC ผู้เพิ่นหวังดี ผู้เพิ่นเห็นใจเฮา สงสารเฮามาตลอด ก็ขอบคุณหลายๆ เพิ่นเห็นน้ำทุกข์น้ำยากเฮาเพิ่นก็คือจังซี่ล่ะพี่น้อง คือพี่น้องเห็นนั่นล่ะ
ผู้เพิ่นดีก็มี
มาพาฝันมาตั้งแต่คนมันแซงเนาะ
ผู้เพิ่นดีก็มี
โอ้ย ดีหลาย
ดีก็ดี
ผู้ดีหลาย
พระพุทธพระธรรมเนาะ
ผู้บ่เข้าใจครอบครัวผู้เด่น หรือว่าบ่เข้าใจผู้เด่นนี่น้อยที่สุดเลย
แม่น
ส่วนหลายดีหมด
แม่น
นั่น
ผมบ่
แล้วแต่เพิ่นสิว่า ผู้เด่นบ่ติดใจดอกพี่น้อง แล้วแต่สิเว้า บ่ค้านเว้า เว้าลงไป ผู้เด่นบ่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนอิหยังให้เพิ่น
แม่น
ผู้เด่นอยู่ตรงไฮ่ตรงนาอยู่ผู้เดียว อยู่เนี่ย คุณเนี่ย อยู่ห้องไผห้องมัน ก็บ่ได้ไปกวนไผ บ่ได้เว้าก้าวก่ายไผ
เวลาเขาต้องมาเฮ็ดงาน อยากให้กินปลา
เพิ่นก็ถ่ายคลิปถ่ายหยังให้พี่น้องเบิ่งไป วิถีชีวิตบ้านเฮา เพิ่นอยากเบิ่งก็เบิ่ง ผู้ใดบ่อยากเบิ่งก็บ่ต้องเบิ่ง จังซี่นะ เว้าตรงๆ
ครับ ถ้าผู้ใดบ่คิดจังใดก็ เนี่ยถ้าคิดบ่ดีก็บ่ต้องคอมเมนต์ก็ได้นะครับ
บ่ต้องคอมเมนต์มาหาประเด็นก็ได้เด้อ
ครับบ่ตอบไปเลยครับ แล้วถ้าคนยกเลิกติดตามก็ได้นะครับ
บ่ต้องโทรบ่ต้องคอมเมนต์มาเพราะว่าประเด็นวางสั่นวางซี่ดอก
ครับ
เพราะนั้นสิการตอบ
เราสิเฮ็ดเป็นมุมมองให้ผู้อื่นมาโจมตีนะครับ
เนี่ย
ครับเพื่อว่าปัดไปแล้วครับบ่ต้องติดตามก็ได้ครับ
คัน บ่มักก็คือบ่เบิ่งนั่นน่ะ
ครับ
ประเด็นก็ เฮ็ดให้กินเฮ็ดวิถีชีวิตอีสานบ้านเฮาให้เบิ่งก็ กับหลักตั้งไว้เท่านั้นล่ะเนี่ย เพิ่นฮักกันว่าผู้นี้เกิดอายุน้อยผู้นี้อายุหลาย คือประเด็นก็ถ่ายทำเพราะว่าคันแม่นเป็นคนอื่นประเด็นก็บ่ไปถ่ายเด้นี่ครอบครัวประเด็นนี่แม่เฒ่านี่กับพ่อเฒ่าน้อย
ครับ
ก็อยู่นำกันประเด็นอยู่นำกันกับเพิ่นมาโดนน่ะนี่หลายปีเนี่ย ประเด็นก็ถ่ายทักทายคนของเจ้าของ อยู่กินนำกันมีหยังก็เบิ่งกันนี่แหละ
มันหลายเนาะ
แซ่บปะ ต่อไปเฮาก็ปลาดุกมาละ ยังไงยังไงครับ
แม่นบ่เล่นเนาะ แต่มันครับ
มันเฮ็ดกินเฮาก็เฮ็ดกิน บ่มันเฮาก็นอน
<laughs>
แม่นบ่
เออ
เจ้าบ่เฮาได้เป็นลูกจ้างไปเนาะ
เป็นลูกจ้างเฮาถ่ายมื้อละ3-4คลิป คุณแม่เราเฮาก็บ่ได้ถ่ายรูป
เอาลูกจ้างลูกจ้างเจ้าของ
ในหัวในสวนเฮานี่
ไอ้ในลำแกงกับของ
ก็รู้สึกว่า2-3มื้อกินข้าวได้หลายพี่น้องสิอ้วนขึ้นนี่ดอก
เริ่มอ้วนแล้ว
เริ่มมีสีในวันแล้ว
ดูตั้ง พวกนึงสิตายของเขา
<laughs>
นั่นว่าสิตายของเขา รู้จักว่าเขาบ่อนซ่อนเจ้าของแล้วคือใจคักๆแล้วก็ พ่อ
อืม
หาผู้ไหม ผู้ที่เขาพร้อมที่เขาจะฮักเขาดูแลเขาต่อไป
ผู้ชายก็มีเป็นล้านคน แม่หญิงก็มีเป็นล้านคน บ่อึดหยังเนาะ
บ่ ผู้เขาหวังดีต่อเฮาผู้เขาบ่ถิ่มเฮาไปเนี่ย ผู้พร้อมเขาสิฮักเฮาเป็นจังไดเขาก็ฮักเฮา
มันเบิดกัน
กินนะกินหลายๆ
อัน ว่า5 โมงกินอยู่ตลอด
ได้ห่วง
จนเหล้าจะเบิดเนี่ย
ก็กินถึงบ่ลงดีแม่เถียงกัน
แม่น
ข่อยปั้นเขาข้อเขาปากข้าพ่อจะรอเลย คือพ่ออยู่ข้าพ่อเลยโอ้ เลยบ่พ่อบ่ฮู้จักเลย
อืม
ตะกี้ก็บ่คิดว่าเออ ตะกี้ก็ว่าหมู่เขากันนี่ว่ามันคือสัวแท้คือแต่ผู้หญิงผู้เดียวว่าเขาเคยว่าไม่ว่าหมู่ บ่ฮู้จักเนาะ
อืม
พอเจอเจ้าของนี่โอ้ยจังฮู้จักเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดบ่เจอบ่รู้
แม่น
ผู้ใดนี่ซึ้งคักแล้ว ตัวเวลาเดือนหนึงนี่แพ้ตาย
ถึงว่าบ่
ว่าเอาเลยข้าพ่อมึง เรื่องในครอบครัวนี่บ่มีผู้ใดฮู้ดีกว่าจากพ่อเด่นดอก อันใดลึกซึ้งอยู่ในหัวอกพ่อเด่นนี่พ่อเด่นบ่บอก บอกบ่ได้
บอกว่าเป็นคำ
บอกบ่ได้ อิ่มได้บัดนี้ <laughs> กินข้าวอิ่มแล้ว
ครับ
ครับพี่น้อง พ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
คลิปนี้ก็ให้คุณแม่กับลุงคนที่เป็นส่วนตัวมันนะ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ด้วยครับ กับช่อง <laughs> รักต่างวัย channel เนาะ
ครับ
กับช่องวิถีชีวิตบ้านหนองสารกับน้องอิคคิวด้วยครับ
นะครับ
ครับ
จังใดก็ขอสนับสนุนน้องตั้งได้กับคุณแม่ได้พี่น้อง คุณว่าจะเปิดช่องใหม่ ถือว่าใหม่อยู่
ครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ